สวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยเนาะครับเนาะยิ้มแล้วรวยได้มาบ้าน วัดบ้านเตาไหครับ วัดอิหยังก็เสียเอก
วัดโพชัย
วัดโพชัยบ้านเตาไหเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับทางช่องยิ้มแล้วรวยหลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จแล้ว ครับมื้อนี้จะมาวัดบ้านโพชัยบ้านเตาไหครับมื้อนี้สิมาอิหยังก็เสียเอกมื้อนี้
มาขอเลขให้ FC ครับผม
โอ้มานำเลขนำต้นแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ให้FC เพิ่น
ครับผม
งวดก่อนมันเข้าอยู่ติเสียเอก
งวดก่อนเขาบ่เฮิงงวดก่อน
ครับ งวดก่อนเพิ่นขอได้ตัวใดกี่วัน
งวดเมื่อกี้มันได้บ่
ครับงวดเมื่อกี้ได้นะครับเนาะก็จะนำทีมงานจาก กับแม่ครู่หอมหวนมาคือเก่าครับ แต่ว่าแม่ครู่หอมหวนเพิ่นค่าธุระอยู่ครับเพิ่นบ่ได้มา
ครับผม ครับ
ครับก็เลยลูกเต้าก็มาก่อนครับ คือมารับประทานอาหารทาครับ เสี่ยเอกก็กินอาหารพื้นบ้านคือเฮานี่แหละครับ
ครับผม ครับผม
คือตำบักหุ่งปิ้งปลาดุก ครับ อาหารพื้นบ้านของเฮานะครับเนาะครับ ซิมมาซิมไปเสี่ยเอกนี่
ถ้าละซิมครับผมแกะไข่ก่อน
คันได้ซิมกำลังปอกไข่อยู่ครับ
<laughs>
ครับ นี่ครับอาหารมื้อนี้
มาเด้อกินนำกันพี่น้อง FC ครับผม
ครับมาเด้อครับมากินข้าวเช้ากับเสี่ยเอกเพิ่นครับเสี่ยเอกกำลังกินข้าว
ครับ
ครับเมื่อคืนนี่ฝันดีบ่เสี่ยเอก
ข้าวเช้าแต่กินเที่ยง <laughs> ฝันเกี่ยวกับรถครับผม
เดี๋ยวนี้มีเวลาฝันบ่ครับเสี่ยเอกนี่ ฝันเกี่ยวกับรถคันใดครับ
คันนั้นออกใหม่นี่แหละ ขี่หนีเจวัน
ว้าย
ผิดกันเลยขี่หนี
509ว่าแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ผิดกันเลยขับรถหนีนะ <laughs> สงสัยมันสิออกเลขรถ
ไม่เอามาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ครับ ครับมีแววอีกแล้ว509แม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับ เสี่ยเอกสงสัยสิออกเลขรถนี่เนาะเสี่ยเอกเนาะ
ครับ จัดแล้วเด้
จัดแล้วแม่นบ่ครับโอ
ครับผม
้ ครับผู้ใดมักเสี่ยเอกเป็น FC เสี่ยเอกอยากได้เงินล้านคือเสี่ยเอกเด้อครับเด้อก็จัดเด้อครับ
ครับ ครับเลขบ่หลายมีส่ำนี้ของเสี่ยเอกครับผม
509ครับ ครับเลขบ่หลายนะครับเสี่ยเอกเลขบ่หลาย
ครับ
ครับเลขบ่หลายตัวพร้อมซื้อตัวเดียวโคโล
ลอตเตอรี่เต็มอยู่ <laughs> ครับ
คันได้คือได้เห็นบ่เสี่ยเอก
ได้คือได้ บ่ได้บ่เป็นหยังครับผม
ครับ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าคือการเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม การเสี่ยงโชคครับผม
ครับ ครับปอกไข่ก็เป็นนะครับเด้อคนดวงดีปอกไข่ก็เป็นครับ
<laughs>
<laughs> ครับ ก็รอติดตามรอชมไปนำกันเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้จะมีนางรำเด้อครับเด้อคือเกวันกับนาคน้อยครับจะมารำถวายขอโชคขอลาภนำแม่ตะเคียนเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวทั้งยิ้มช่องยิ้มแล้วรวยกับเสี่ยเอกสิเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ
ครับผม
กับเกแตงโมกับดากับฝนครับจะเป็นกำลังใจให้นางรำเพิ่นครับอันนี้คือมาเป็นทีมงานมาเจาะ เลขเด็ดเนาะเสี่ยเอกเนาะกับต้นแม่ตะเคียนครับ
ครับผม ครับ
ที่แม่ครู่เพิ่นเคยมาขอไว้ครับงวดนี้เพิ่นก็จะมาติดตามให้อีกนะครับเนาะอีกงวดหนึงครับผู้ใดเป็น FC ไอ้แม่ตะเคียนก็ถ้าเบิ่งนะครับเด้อ
ครับผม
ครับ
เพิ่นให้เด็ดๆเด้
ครับ
สิรำถวายเพิ่นมื้อนี้ครับผม
ครับผม
รำงามๆมื้อนี้ล่ะ
ครับ
ยิ้มแล้วรวยอย่าลืมเต้นนำเด้อมื้อนี้
โอ้ยเต้นแล้วครับ
<laughs>
เปิด ครับเปิดเพลงม่วนเต้นโลดเด้ยิ้มแล้วรวย
ครับ
ครับ เอากินครับกินกินเจ๊แตงโมกินครับ
จวดอย่าง
กินตำบักหุ่งแซ่บๆ
ชิมมึงดูแซ่บบ่ครับ
ได้ไหมเจ๊ดา
ผู้ตำบักหุ่งก็เป็น FC คือกันครับผม
เป็น FC บ่ครับมัน
ครับผม
โอ้ยยิ้มแล้วรวยนั่งอยู่หลังรถวันมันเป็นหม้อกระทะมันฮ้อนหลาย
<laughs> อ่อนไหล
ฝน
นั่งขาอยู่
ฝนเหี่ยย่อยหน้าผากย่อยๆเลย ครับอันนี้นางรำกำลังแต่งตัวแล้วครับเด้อ
<laughs>
อันนี้ก็คือน้องวันครับนี่เกวันนะครับเด้อ
เราตั้งชื่อให้ใหม่ชื่อหยังเกาะ
ครับ
เอออันน่ะ
แมลงวัน
แมลงวัน
แม่สมพรแม่สมพรว่าโอ้ยเอาชื่อเก่าละปูไปหาเอิ้น
<laughs>
เกวันคือแต่งตัวงามเลยครับมื้อนี้อิหยังเครื่องหัวคืองามคักแท้ โอ้นี่แต่งตัวมาพิเศษ
มาลำบ่
ระยิบระยับ
นะครับเด้อ ระยิบระยับแต่งตัวมาสิมา
ฝันว่าได้กินคือได้กินคักกินแน่บ่ค่ะ
เกวันติครับฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สดๆร้อนๆเด้อตัวครับนี่
ฝันตอนสิแจ้งค่ะ
เอาฟังเด้อครับ FC ฟังเด้อครับฟังเด้อบาดนี้เฮามาลอย เอาคำถามของเกวันความฝันของเกวันอยู่วัดป่าโพชัยเลยครับบ้านเตาไหครับ
ประโทษใส่ตรง
ฝันว่า สั่งแนวกินมาจนเต็มโต๊ะค่ะ
ครับผู้ใดซื้อท่านกับท่านครับ
นั่งกินว่าซั้นค่ะเทิงมหาเฮงเทิงผู้ใดแหน่เต็มอยู่ค่ะ
โอ
เทิงยิ้มแล้วร้วยเทิงทีมงานเทิงแม่ครัว
อ้าวมีติดยิ้มแล้วรวยพร้อมครับบัดนี้
แล้วบัดนี้อั่นคือจั่ง FC คือไผค่ะมาเพิ่นก็มาคือกันเต็มเลยค่ะเต็มโต๊ะเลย
นี่ FC ก็โทรมาถามตัวเลขอยู่นี่
โทรศัพท์
FC
เพราะว่าใกล้วัน
เดี๋ยวกำลังแต
ครับ
แล้วนะคะ
ใกล้ฮอดมื้อ่แล้ว
งตัวอยู่ค่ะ
ใกล้ฮอดมื้อแล้วครับจะทางเกวันเพิ่นก็บ่ว่างนะครับเพิ่นคาแต่งตัวครับ
มากินข้าวด้วยกันนะคะ
ครับผม
กำลังปอก
ครับผม
คันมากำเสียเอกก็509
ไข่นะคะ
การ
ซื้อเลยครับผมคันมักคือเสี่ยเอก
ผู้ใดมักนำเสี่ยเอกก็ 509เด้อครับเด้อ
ใส่ถือบ่นี่
ครับผมเพราะฝันเกี่ยวกับรถขับหนีเจวันที่ผิดกันว่าซั่น
แม่หลักน้อยใส่ถือบ่นี่
จ้า
ครับ
<laughs> ผิดกันแล้วขับรถหนีไปเลยว่าซั่น
เพราะว่า งวดนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเสี่ยเอกฝันเกี่ยวแต่กับรถคันใหม่เด้อครับเด้อ
เดี๋ยวอั่นสิใส่ เจดา
ครับผม
ครับ
ปากใส่นะคะ
ฝันเกี่ยวกับรถอยู่ตลอดเลยครับเพราะว่าทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ติดตามตลอด
ครับ ครับปู่ก็ท้วงนั่นเลข09โอ้
ครับ
ปากใส่กับเกลือเลย
บ่แน่เดะครับ จัดไปนำกันครับผม
จัดไปนำกันเฮาสิรวยไปนำกันเนาะเสี่ยเอกเนาะ
แม่นครับผม
ครับก็อยากให้
ไปหาจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อพี่น้อง FC
ครับก็อยากให้ FC ได้นำเนาะครับเนาะเสี่ยเอกเพิ่นก็แบ่งปันครับ
ครับผม
ไปนะคะ
อย่าถิ่มครับ09ห้ามทิ้ง
อิหยังอะ
ปู่บอกเมื่อคืนนี่ครับ
ครับบอกอีกแล้วแม่นบ่ครับ
พอบอก
ครับห้ามถิ่มว่าซั่น
เหลืออะไร
09 09อย่าถิ่มเด้อครับเด้อ
บ่หมายความว่ากรอบไป
ครับเฮาก็
ครับผม ถามปู่เมื่อวาน
ตามๆ เฮาได้มาตัวใดเฮาก็บ่กักเนาะเสี่ยเอกเนาะ
บ่กักครับผมให้เลยครับ
ก็ย้านแต่ ย้านแต่ FC บ่ได้
ครับผม
ครับ
ไปหาจับลอตเตอรี่ไว้ครับ
ครับ
คือเอาคุ้มค่าไปสูงค่ะ
เพื่อเลขรางวัลที่หนึ่งนำกัน
สมีบ่
มันกำลัง
เนาะครับ
ครับ
เอาลงเอวอีก
ก็ขอให้โชคๆมั่นๆได้รางวัลที่1 ไปนำกันเนาะครับเนาะ
เนี่ย เอวอยู่พี่
ครับผม
เอาลงตรงพุงแหละมันถึง
ครับเอาเกวัน
ค่ะ
ครับเสร็จการแต่งตัวไปครับบาดนี้เฮามาเอานั่งกินข้าวไปพร้อมครับ
มา บอก FC แหน่
ค่ะ
นั่งกินข้าวไปพร้อมเฮาก็สัมภาษณ์เกวันไปพร้อม
ค่ะดูเบื้องหลังการแต่งตัวก่อนรำนะคะ
ครับดูเบื้องหลังการแต่งตัวก่อนลำเนาะครับเนาะครับ
อ้วนได้
อาหารก็อีสานคือบ้านเรานี่ครับ
อ้วนก็เป็นตาฮักคือเก่าล่ะครับ
ค่ะ อ้วนน่ารักกระปุกกระปิก
มายิ้มแล้วรวยค่ะ
ครับเอาเล่าความฝันเฮาต่อครับเกวัน
ก็ฝันว่าได้กินนี่ล่ะค่ะกำลังสิกิน
กิน ได้กินอีหลีครับแม่นอีหลีครับ
<laughs> กำลังกินอยู่
ฝันแค่นี้ค่ะตื่นขึ้นมาก็ได้กินเลย
ครับ ครับ อ้าว
มากินนำกันตำบักหุ่งบ้านๆ
ครับ เฮาก็
จ้า
เอาก่อนเนาะครับเนาะก่อนเฮาสิได้รำเฮ็ดพิธีแม่ครูนี่ทำพิธีเนาะเกวันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ขอเลขขอหวยครับขอโชคขอลาภนำต้นแม่ตะเคียนเพิ่น
ผม ครับ
อืมปลาคือนัวดีแท้
ครับ
โอ้
<laughs> ไก่กระโดดนะคะ
บัดนี้เอาต่อความฝันเนาะครับเนาะเกวันมื้อตอนนั้นฝันฮอดตอนใดแล้วก็ครับ
ฝันว่าได้กิน
อ่านี่ค่ะ
ฝันว่าได้กิน
ค่ะนั่งนำกันหลายๆคนน่ะคนก็เต็มอยู่ข้างหลังเต็มร้านอาหารเลยเดะ
โอ้ ครับ โอ้เตรียมร้านอาหารเลย
สั่งอาหารมาก็เต็มโต๊ะกินจน
ครับ
มีฮอดผลไม้มีครบทุกอย่างค่ะ
ครับ
อืม
เตรียมปากกาไว้เด้อ FC เตรียมปากกาไว้สิลืมเพราะว่าเกวันแอบกระซิบแล้วครับบัดนี้มาแอบกระซิบแล้วครับ
จดไว้ครับ
พี่ดาไปกิน
ก็
อ๋อกิน
เลขตัวเก่านั่นล่ะค่ะ
ครับเลขตัวเก่าเด้อครับเด้อตัวเก่าตัวใดล่ะเกวันย้ำให้
ครับ
FC นะครับ เพิ่นข้องใจแต่เลขที่เกวัน ถามมาหลายวันก็โทรมาถามยิ้มแล้วรวยกู้เขาก็กู้บ่ได้ดีครอบถามเลขวงกลมมื้อนั้น ครับมื้อที่เกวันวงกลมที่ก่อนยิ้มแล้วรวยจะไปอันสีเขานะ
อ๋อวันวงกลมไว้68
68โอ
ค่ะ
้
ปู่ว่าขึ้นหน้านะแต่ว่า
โอ้ครับ
ขึ้นหน้าอีกความหมายหนึ่งก็คือ ออกก่อน
ครับ
58อาจสิออกก่อนจั่งซี้นะค่ะ
ฟังเด้อครับเด้อ FC ที่ถามยิ้มแล้วรวยมาครับกับฟัง
ค่ะ
เกวันเพิ่นบรรยายฟังครับ
ค่ะ
ตัวที่วงกลมไว้
ก็ แม่นค่ะ68
68เด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับ
8เจ๊วันบอก68ครับ
ครับ68บัดนี้งวดนี้เกวันกระซิบให้ฟังหน่อยครับว่าในใจนี่มักคักๆนี่ตัวใดครับ
มัก97
97
97โอ้ยตัวเดียวครับยิ้มแล้วรวยเลยครับ
97แล้วก็มาอีกก็58
97 58
58เด้อครับเด้อ
แล้วก็90ค่ะ
โอ้ยแสดงว่า
จ้า
90
รอยเสื้อนี่ตรงดีตรงกันกับเสี่ยเอกเลยครับแม่นบ่
<chuckles> ครับ
โอ้จัดไปครับ
จับไปนำกัน
ครับ
อันซื้อบ่ได้ถามกันค่ะต่างคนต่างซื้อ
ครับ ต่างคนต่างสื่อนะครับเด้อแต่ว่ามันมาตรงกันครับเสี่ยเอกกับฝันพ่อเสี่ยเอกเกวันกับฝันพ่อเกวันครับ
ฝันว่าเสี่ยเอกอั่นยู้รถยู้ให้ขี่ ยู้อ้อมบ้านอยู่ค่ะ
ครับ ป๊าดโธ่
คน เทิงอั่นทาแป้งเทิงสาดน้ำใส่คือจั่งสงกรานต์นี่แหม ยู้เล่นอ้อมบ้านแหมทั้งยิ้มว่าซั้นเจ๊เป็นคนยู้ให้วันขี่
แสดงว่าสิดังอ้อมบ้านเด้นี่ ทั่วประเทศเด้นี่ครับคันฝันจังซี่
อั่น
ครับ
ค่ะ ก็บ่รู้เนาะว่าแปลว่าหยังบ่ได้
ครับ
ถูกหมดประเทศนะคะถูกหมดประเทศ
อือ
ค่ะแต่ก็ได้กินคือได้กินอิ่มโพดค่ะกินหลาย
โอ้
กินอิ่มกินเต็มแม่นบ่เกวัน
หลายมื้อคืน แม่นค่ะคันซื้อไว้จั่งซี้ฝันว่าได้กินแสดงว่าถูกแล้ว
โอ้ ครับ
ปู่ก็บอกว่าถูกแล้ว
ครับ
แล้วอย่าลืมนะค่ะค่ายแม่สมพร จานแรกก็ยังอยู่คือเก่าให้ใส่ค่าย58บาท จนฮอดวันที่16หลังวันที่16พอค่อยสิมาเปลี่ยนค่าค่ายใหม่
58แม่นบ่
แม่นค่ะ58แม่สมพรใส่ค่าย58บาท
ครับ
บัดนี้จานที่สองใส่ค่าย70บัดนี้ บ่พอใจนกเจี๊ยบบ่พอใจ
ครับ
เพิ่มอีก5บาท
อืม
เป็น75บาท
เป็น75
ค่ะ
ก็เป็นเลขเกวันตัวนี้ครับ
ค่ะกับ
เกวันฟันตองวดเด้ตัวนี้
ค่ะ
75 57 ครับ
ก็บ่แน่อาจสิมาบ้านเลขที่แม่ครู่ก็ได้จังใดก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ผม
อาจสิมาข้างบนข้างล่างก็ได้จังซี่นะ
ครับ
แต่เฮาก็บ่ได้การันตีเนาะว่าสิเป็นตัวใด
ครับ
ว่าก็บ่รู้ว่าบ่ต้องจ้อยบนตัวใดล่างตัวใดอันนี้เฮาบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็กันไว้เนาะเกวันเนาะทั้งบนทั้งล่างครับ เพราะว่าถ้าบนมันก็จะอาจจะถือรางวัลใหญ่เนาะครับ แม่นบ่ครับ คนเฮามันก็บ่แน่เนาะเกวันเนาะเพราะว่า
FC ตำบักหุ่งแซ่บดี
โอ้ยแซ่บ
ครับ
นี่เด้อค่ะนี่เด้อ
ยิ้มแล้วรวยน้ำลายไหลเด้อครับเด้อเด้อยิ้มแล้วรวยน้ำลายไหลแล้ว
มากินข้าว
ไปซื้อตำบักหุ่ง FC
ครับ
เป็น FC อยู่เด้อว่าซั่น
ยิ้มแล้วรวยบ่ได้คลิปมื้อนึงแล้วอยากได้คลิปให้
โอ้แม่ค้า ตำส้มบอกว่าเป็น FC ของเสี่ยเอกนะคะ
FC ฟังนะครับเพราะว่า FC ก็ถามมาหลายก็เลยจัดเนาะไอ้ของเกวันให้เลยกับเสี่ยเอกครับ เอาย้ำตัวเลขอีกปิดท้ายให้FC เนี่ยเกวันกับเสี่ยเอกครับเอาของ
90 03กับ05ของเสี่ยเอก
อันของเสี่ยเอกนะครับเด้อ
รบกวนนิดนึงคือ FC ถามแตงโมว่า ไอ้ แม่สมไอ้ผู้ตากระซิบแม่สมพรเมื่อคืนนี้เนาะค่ะแตงโมก็
แม่น FC โทรมาถามหลายอยู่ครับผม
มันก็บ่ค่อยได้ยินมันก็ฟังคลิปอยู่
ค่ะ
มันอันบัดนี้ไปเบิ่งของเสี่ยเอกมัน
กระซิบผมก็ว่า30เหรอได้ยินว่า30
กระซิบ
แม่สมพรได้ยินว่า03ค่ะ
30คือกลับไปบ้านผม
ปูกระซิบแม่สมพร
ครับ
03นะครับเนาะเอาว่าง่ายๆเลยครับ
แต่ว่า น่ะได้ยินคือจัง50หรือว่า90นี่ล่ะ เพราะว่า เสี่ยเอกถามว่า เอ้า90เอาไปทิ่มไสล่ะปู่บอกว่าห้ามทิ่มเพราะว่า90นี่ ปั่นมากับมือ
โอ้
ตอนกินน้ำปู่ก็ว่าโอ๊ย กินน้ำมะพร้าวแหวนสิค่าข้อบ่นะคะ
โอ้
แหวนก็เป็นกลมๆอยู่แล้วข้อก็เป็น เก้า
ครับผม
แม่นบ่ค่ะ
เอาตีมาเลยเกวันตีเพราะว่าเกวันตีแม่นอยู่แล้วครับ
อันปู่บอกให้มันเบิ่งมือปู่มันบ่นิ้วโป้งเนาะค่ะแล้วก็แหวนอยู่มือน่ะ
ครับ ครับ
ปู่เฮ็ดจังซี่ เห็นบ่นางกงกอยเห็นบ่นี่ นิ้วโป้งมือพ่อนี่
ครับ
มันก็ตีหัวโป้งมือเนาะก็ตี
ครับผม
หัวก็ตีเป็นเก้า แหวนอยู่มือกับหวังจังซี่มันก็เลยตีเป็นศูนย์
ครับ
ตีใส่โกเจ้าของเตะใส่โกเจ้าของก่อน
ครับ โอ้อันนี้เกวันกับไขให้ฟังกันเด้อครับ เด้อ
สรุปตัวเลขเรียบร้อย
สรุปแล้วครับ ผู้ใดสงสัย เคสนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็จัดให้แล้วครับ จัดทุกฝีก้าวของเกวันของแม่คู่ของปูตาของปูชีพขาว จัดให้หายของใจไว้เลยครับเมื่อนี้เสี่ยเอกก็ปล่อยมาแล้วว่ามักตัวใดครับกับเบิ้งคลิปชมคลิปเบิ้งให้จบแล้วสีรวยครับ ขอบคุณหลายๆครับเสี่ยเอกเกวันที่ให้แนวทางครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้มาติดตามเสี่ยเอกกับเกวันให้แล้วครับเนาะอยู่วัดบ้านโพชัยวัดบ้านโพชัยนะครับ เด้อวัดป่าบ้านเตาไหครับ ครับก็ตามนี้นะครับเด้อฟังให้จบเบิ่งให้จบแล้วสิรวยสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ขอสวัสดีครับ